มาจ้า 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 เราก็จะมาต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละ นักเรียนต้องแยกให้ออกแล้วแหละทีนี้ว่าอันไหนเป็นอัตราส่วน อันไหนเป็นสัดส่วน อันไหนเป็นร้อยละที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบท เพราะฉะนั้นแล้วต้องสามารถแจกแจงได้ให้ว่ามันคืออะไร ทีนี้มาดูที่ข้อที่ตัวอย่างที่ 1 ร้านจันอัลลอยนำโลหะต่างๆมาผสมเป็นโลหะเจือหรือโลหะผสม ด้วยอัตราส่วนโดยน้ำหนักของเหล็กต่อนิกเกิลเป็น 21 ต่อ 5 และนิกเกิลต่อทองแดงเป็น 4 ต่อ 3 ถ้าต้องการได้โลหะเจือหนัก 2,142 กรัม จะต้องใช้โลหะต่างๆชนิดละกี่กรัม มาดูกันนักเรียน ก่อนอื่นเอามาเขียนก่อนเนาะ เขาให้อัตราส่วนของอะไรมาบ้าง มาดูซิ อย่างแรกคือเหล็กต่อนิกเกิลใช่ไหม เป็นเท่าไหร่ 21 ต่อ 5 และนิกเกิลต่อทองแดง เป็น 4 ต่อ 3 นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมลูก นิกเกิลว่ายังไง นิกเกิล นิกเกิลอันนี้กับนิกเกิลอันนี้ว่าไง มันคือนิกเกิลเดียวกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำให้มันค่าเท่ากันเดี๋ยวนี้ ทำยังไง 5 กับ 4 เอ๊ะ มันจะเท่ากันได้ยังไงนะ นักเรียนมันจะเท่ากันได้ไงลูก 5 กับ 4 คอรนอคือเท่าไหร่ 20 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเอาคูณ 4 ตรงนี้ก็เลยต้องคูณ 5 ตายแล้ว ถ้านิกเกิลตรงอันแรกมันคูณ 4 เหล็กมันก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณ 4 ด้วยสิ เพราะฉะนั้นทองแดงข้างล่างมันก็ต้องคูณ 5 ด้วยสิ เพราะมันเป็นสัตว์อัตราส่วนที่มันเท่ากันก็ต้องคูณด้วยตัวเลขเดียวกันเนาะ ก็จะได้อะไร เปลี่ยนสีหน่อยเพื่อความสวยงาม 21 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ 84 5 4 20 4 5 20 3 5 15 อุ๊ย นิกเกิลเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้อัตราส่วนของ เหล็ก ต่อนิกเกิล ต่อทองแดง เป็นเท่าไหร่ 84 ต่อ 20 ต่อ 15 แต่เขาให้อะไรมาอีก ต้องการ 2,142 กรัม ใช่ไหม ถามก่อนว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด กี่ส่วนแล้ว มีเหล็กต่อนิกเกิลต่อทองแดงใช่ไหม เหล็กมี 84 ส่วน นิกเกิล 20 ส่วน และทองแดง 15 ส่วน เอามารวมกันซิ ได้เท่าไหร่ 84 บวก 20 ก็เป็น 104 104 บวกอีก 15 ก็เป็น 119 แสดงว่ารวมทั้งหมดมี 119 ส่วน แต่เราอยากได้แค่ส่วนเดียว ใช่ไหม 1 ส่วนน่ะมันเท่าไหร่ ก็เลยเอา 2,142 มาหารด้วย 119 ตั้งหารไปเลยค่ะซิส ได้กี่ครั้ง 1 ครั้ง ได้เท่าไหร่ล่ะ 1 1 9 ลบกันค่ะ 14 ลบ 9 9อะไรลงท้ายด้วย2 9คูณอะไร ลงท้ายด้วย2 9 8ลองดูสิ8 9 72ใส่2ทด7 8 1 8ทด7เป็น15ใส่5ทด1 8 1 8ทด อ่ะโอเค8 9 72ใส่2ทด7 8 1 8นักเรียนเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ใช่ไหม โป๊ะไงความโป๊ะ1ไง จริงๆมันต้องเป็น10เท่าไหร่ลูก11ใช่ไหม ความโป๊ะไม่เข้าใครออกใครก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง2,142อันนี้มันจริงๆมันเป็น11แล้วก็ยืมไป1ก็เหลือ10ใช่ไหม อ่ะ10ลบ1ก็เหลืออะไรลูก เหลือ9อย่านะคะอย่าเบลอนะคะ อัดตอนดึกก็มีเบลอบ้างอะไรบ้างเนาะ พรุ่งนี้จะไปค่ายลูกเสือ1อ่ะดูต่อ เพราะฉะนั้น ตะกี้นี้ได้เท่าไหร่นะ เนี่ย8 9 72ใส่2ทด7 8 1 8ทดไว้7เป็น15ใส่5ทด1 8 1 8ทดไว้1เป็น9โอ๊ยลงตัวจริงๆเพราะฉะนั้น1ส่วนเท่ากับ18กรัมนั่นเอง แต่เขาถามว่าต้องใช้โลหะชนิดละเท่ากี่กรัมใช่ไหม เราก็ต้องเอามาทำอะไร เอาแต่ละส่วนมาคูณ ดังนั้น จะใช้เหล็กเท่าไหร่ 84 คูณ 18 ใช้ นิกเกิล 20 คูณ 18 และ ทองแดง 15 คูณ 18 หน่วยเป็นกรัม อ่ะ 84 คูณ 18 ก่อน ห้ามเบลอนะ 8 4 32 8 8 64 เพราะฉะนั้นจะใช้เหล็ก 1,512 กรัม ต่อไปไปดู 20 คูณ 18 ง่ายเลย ไม่ต้องตั้งคูณแล้วใช่ไหม ได้ 360 และ 15 คูณ 18 18 คูณ 15 9 ใช่ไหม อ่ะ ยังไง 270 จบ ตัวอย่างที่ 1ตรงมากค่ะ ตรงมากค่ะ งง ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นงนุชหุงข้าวผสมกับลูกเดือย โดยใช้ข้าวสาร 2 กระป๋อง และลูกเดือย 2 กระป๋อง สำหรับรับประทาน 5 คน ถ้านงนุชต้องการหุงข้าวผสมลูกเดือยสำหรับรับประทาน 30 คน แต่ต้องใช้ข้าวสารและลูกเดือยอย่างละกี่กระป๋อง ให้อะไรมาบ้าง ข้าวสาร 2 กระป๋อง ลูกเดือย 2 กระป๋อง รับประทาน 5 คน มีหลายอัตราส่วนใช่ไหม เริ่มที่ข้าวสารก่อน ข้าวสารหน่วยเป็นกระป๋อง ต่อลูกเดือย หน่วยเป็นกระป๋อง ต่อจำนวนคนรับประทาน นั่นจำนวนคนจำนวนคนอย่างเดียวก็ได้จำนวนคนหน่วยเป็นคนเนาะข้าวสารกี่กระป๋อง2ต่อ2ต่อ5แต่เขาต้องการรับประทาน30คนน่ะรับประทาน30คนทำยังไงดี ก็จะต้องทำไมนักเรียนดู5มา30มันเพิ่มโดยการทำไมเอ่ยคูณ6ไงเพราะฉะนั้นถ้าตรงคนคูณ6อันอื่นก็ต้องคูณ6ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ลูกเดือย12กระป๋องและข้าวสาร12กระป๋องนั่นเองเนาะดังนั้นจะใช้ข้าวสาร12กระป๋องและลูกเดือย12กระป๋องจบถูกต้อง